รู้แล้วอาการป่วยอ๋อมอรรคพันธ์เป็นมะเร็งใกล้หัวใจลามมาที่ปอด จากกรณีที่มีข่าวว่าพระเอกชื่อดังอ๋อมอรรคพันธ์ป่วยหนักเข้าโรงพยาบาลนอนรักษาตัวอยู่ร่วมเดือน จนต้องเปลี่ยนตัวกระทันหัน และคนใกล้ชิดเผยว่าอ๋อมอรรคพันธ์รักษาตัวร่วมเดือนด้วยแล้ว โรคที่เกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจ ขอพักการทำงานเพื่อสุขภาพ จึงทำการถอนตัวจากละครทั้งหมดที่รับไว้ และขอพักงานละครชั่วคราว จนกว่าอาการจะดีขึ้นก่อนที่เมื่อวันที่ 28 มกราคม ปี 2566 พระเอกดังอ๋อมอรรคพันธ์ได้โพสต์รูปในวันเกิดของตัวเอง โดยมีเพื่อนๆในวงการและแฟนคลับ เข้ามาอวยพรวันเกิด และขอให้กลับมาแข็งแรงในเร็ววันเป็นจำนวนมาก กระทั่งล่าสุดวันที่ 31 มกราคม มีการเปิดเผยอาการป่วยของอ๋อมอรรคพันธ์ว่าอ๋อมอรรคพันธ์ป่วยเป็นอะไร ซึ่งเรื่องนี้เพื่อนในวงการอย่างโมอามีนาได้เผยว่าอ๋อมอรรคพันธ์เป็นมะเร็ง ซึ่งตรวจพบตั้งแต่ตุลาคมปี 2565 มีชิ้นเนื้อขนาด 12 เซนติเมตร ชิ้นเนื้ออยู่ข้างบริเวณของหัวใจและลามมาที่ปอด ซึ่งทำคีโมมาแล้ว 5-6 ครั้ง ซึ่งเมื่อเช้าวันนี้ วันที่ 31 มกราคม อ๋อมเพิ่งเข้ารับการผ่าตัดใหญ่ ฝากแฟนๆส่งกำลังใจให้พระเอกดังด้วยทางทีมข่าวต้องขอเป็นกำลังใจให้คุณอ๋อมหายโดยเร็ววันค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากอ๋อมอรรคพันธ์และเรียบเรียงข่าวจากไทยนิวออนไลน์ค่ะ และเพื่อไม่ให้พลาดในทุกๆข่าว อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ